นี่มีของดีต้องโชว์นะครับ เก็บมาไว้ในบ้านก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวหายแน่ๆ วันนี้มาถ่ายโชว์นะครับ อืม ดูขนาดมือนะครับ เมื่อกี้ถ่ายรูปไปให้ดูแล้ว เฮ้ย ไม่ใช่ดูขนาดใบกับมือนะ อ่า คือ อันนี้เป็นใบที่อยู่ด้านในร่มนะครับ จะเป็นอย่างนี้ ไอ้พวกสีเข้มนี่คือจะอยู่ อ่า หันหน้าไปทางแดด เห็นไหม อ่า เดี๋ยวพาดูข้างล่างนะ ดู ดูข้างล่าง นี่ดูนะมีกี่กอนี่เห็นไหม เห็นไหมครับ มี มีหลอดด้วย อ่า เปิดไป มาดู ดู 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 เห็นไหม ดูขนาดก้านกับนิ้วนะ เห็นไหม ก้านใหญ่มากนะครับนี่ ดู นี่ดูกอ การเบลเลอร์ เบลเลอร์นะครับ อยู่ประมาณ สี่ปีประมาณนี้นะ ไม่แน่ใจว่าหัวจะขนาดไหน ปิดไฟก่อน ชั่ว อ่า ฮะ มาโชว์แค่นี้แหละ บ๊ายบาย